ก็สวัสดีครับ มาพบมาเจอกับกระผมอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาย้ำอีกรอบชัดๆเลยนะครับ เพราะว่าเหรียญที่ผมจะนำเสนอให้ความรู้ในคลิปนี้ที่ผมเคยนำเสนอไปแล้ว ยังมีเพื่อนๆหลายคนหลายท่านที่ชมคลิปไม่เข้าใจนะครับ ชมคลิปแป๊บเดียวนะครับ จึงทำให้สับสนนะครับ ยังงงนะครับ ยังไม่ได้ความรู้ที่ถูกต้องนะครับ ผมจึงจะมาย้ำอีกรอบนะครับ เพราะว่า ความรู้ในคลิปนี้เป็นเหรียญรุ่นที่มีราคาแพงเกินหนึ่งล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ ต่อหนึ่งเหรียญนะครับ แต่ว่าไม่ใช่จะมีทุกแบบนะครับ เพราะว่าจะมีอยู่สามปีพศนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าสองปีพศจะไม่มีราคาแพงนะครับ จะราคาถูกนะครับ จะมีเพียงหนึ่งปีพศเท่านั้นที่ราคาเกินล้านนะครับ ก็อยากจะขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆชมคลิปให้ละเอียดด้วยนะครับ คลิปนี้จะได้รู้นะครับ จะได้มีความรู้ที่ถูกต้องนะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะ ตอนนี้ทางหน้าจอก็คือทางด้านหน้าของเหรียญที่ผมจะนำเสนอให้ความรู้ในคลิปนี้ว่ามีผลิตออกมาอยู่ด้วยกันสามปีพศนะครับ ตามข้อมูลที่ผมได้ศึกษามานะครับ จะมีหนึ่งปีพศเท่านั้นนะครับ ที่มีราคาแพงนะครับ แล้วก็สองปีพศนั้นจะราคาถูกนะครับ แล้วก็ถ้าว่าเพื่อนๆมีครบทั้งสามปีพศนี้ขายได้เกินหนึ่งล้านบาทขึ้นแน่นอนนะครับ แต่ถ้าว่าดูแค่ทางด้านหน้าของเหรียญที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะ ตอนนี้ทางหน้าจอก็คงจะยังไม่รู้นะครับ ว่าเป็นเหรียญรุ่นอะไรนะครับ ต้องดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับ เพราะว่าสามปีพศนี้ถ้าดูทางด้านหน้าของเหรียญนั้นจะคล้ายกันไปหมดเลยนะครับ จะดูไม่ออกนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญชนิดราคาห้าบาทรุ่นเรือหงส์นั่นเองนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ในสมัยรัชกาลที่เก้านะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมจะขึ้นทั้งสามเหรียญสามปีพศทางด้านหลังของเหรียญให้ชมเลยนะครับ เห็นไหมครับ ทางด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ เหรียญห้าบาทรุ่นเรือหงส์นะครับ ก็จะคล้ายกันไปหมดเลยนะครับ แต่ว่าให้สังเกตที่ปีพศก็แล้วกันนะครับ ตามข้อมูลที่ผมได้ศึกษามานะครับ มีผลิตออกมาอยู่ด้วยกันสามปีพศนะครับ ก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ และก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ ปีพศที่มีราคาแพงก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ ณ ปัจจุบันนี้ราคาเกิน ราคานั้นเหรียญละเป็นล้านแล้วนะครับ หนึ่งล้านบาทต่อหนึ่งเหรียญเข้าไปแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบ แล้วก็ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนั้น ก็ยังราคาถูกอยู่นะครับ ถ้าว่าเพื่อนๆมีครบทั้งสามปีพศนี้นะครับ รับรองว่าขายได้เกินหนึ่งล้านบาทแน่นอนนะครับ แต่ว่าปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านั้นไม่ใช่เหรียญที่จะหาง่ายนะครับ เป็นเหรียญที่หายากนะครับ ถึงมีราคาเป็นล้านนะครับ